ไปดูกรณีความเสียหายรุนแรงจากพายุอำพันค่ะ ก็ถ้าจำกันได้เห็นภาพนี่โอ้โหทำลายล้างสุดๆเลยนะคะ ล่าสุดอยู่ในบรรยากาศของการเร่งให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบค่ะ โดยจากกรณีมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 84 คน และชาวบ้านหลายคนต้องไร้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ชายฝั่งอินเดียและบังกลาเทศนะคะ เพราะว่าต้องเผชิญกับซูเปอร์ไซโคลนอำพันที่พัดถล่มหลายเมืองทีเดียว ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งพยายามเข้าไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ค่ะ แล้วก็ต้องพบกับอุปสรรคจากฝนที่ตกหนัก และเศษซากต่างๆที่กีดขวางถนนจนไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ ความพยายามในการอพยพประชาชนครั้งใหญ่ เหมือนจะช่วยรักษาชีวิตประชาชนไว้ได้มาก แต่อาจต้องใช้เวลาอีกหลายวันกว่าจะรู้ตัวเลขที่แท้จริงของทั้งผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บ และประเมินความเสียหายจากไซโคลนกำลังแรงที่สุด ที่พัดถล่มภาคตะวันออกของอินเดียและบังกลาเทศในรอบกว่า 10 ปีลูกนี้ค่ะ สำหรับในรัฐเวสต์เบงกอลทางตะวันออกของอินเดียนะคะมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 72 คน ซึ่งรวมทั้ง 15 คนในเมืองโกกาตาหรือชื่อเดิมคือกาวกาตาในจำนวนผู้เสียชีวิตมีเด็กหญิงด้วยคนหนึ่ง เสียชีวิตจากหลังกำแพงบ้านล้มทับในเขตฮอราและประชาชน 14 ล้านคนในเมืองนี้ก็ต้องไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะนายกรัฐมนตรีอินเดียได้เขียนข้อความผ่าน Twitter นะคะ โดยยอมรับความเสียหายชนิดทำลายล้างจากไซโคลนนี้ และบอกว่าจะพยายามทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกับเวสต์เบงกอล และความคิดของเขาขณะนี้อยู่กับประชาชนในรัฐโอริสา ซึ่งเป็นรัฐที่ต่อสู้อย่างกล้าหาญกับผลกระทบของไซโคลนอำพันค่ะ
ไปดูที่สหรัฐนะครับอดีตพ่อบ้านในทำเนียบขาวนะครับที่รับใช้ประธานาธิบดีนะครับมาถึง 11 คนแล้วได้เสียชีวิตลงนะครับในวัย 91 ปีจากการติดเชื้อโควิด -19 ครับสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านายวิลสัน รูสเวลล์ เจอร์แมนครับอดีตพ่อบ้านทำเนียบขาวผู้รับใช้ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกามา 5 ทศวรรษรวม 11 คนได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับจากการป่วยติดเชื้อโควิด -19 ขณะที่อายุ 91 ปีสำหรับนายเจอร์แมนครับเป็นผู้ทำงานรับใช้ในทำเนียบขาวมายาวนานที่สุดคนหนึ่งแล้วก็เกษียณในปี 2555 ยุคประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับ ทางด้านจามิล่าเกเรตครับหลานสาวของผู้ตายเปิดเผยกับสถานีโทรทัศน์นะครับบอกว่าคุณปู่ของเธอเริ่มทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดในทำเนียบขาวเมื่อปี 1957 หรือว่าพ.ศ. 2500 ในยุครัฐบาลไอเซนฮาวนะครับก่อนที่จะก้าวขึ้นตำแหน่งเป็นพ่อบ้านในยุคประธานาธิบดีจอห์นเอฟ เคนเนดี เธอกล่าวด้วยนะครับว่าแจ็คกี้เคนเนดีอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งนะครับเป็นคนที่ผลักดันให้คุณปู่ของเธอได้รับตำแหน่งนี้เธอบอกว่าปู่ของเธอทำงานใกล้ชิดกับประธานาธิบดีบุชทั้งพ่อแล้วก็ลูกโดยเฉพาะประธานาธิบดีจอร์จบุชจูเนียร์นะครับที่มีปัญหาปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่มักจะนอนไม่ค่อยหลับต้องคอยเรียกปู่ของเธอไปนั่งคุยด้วยข้างๆเตียงนะครับจนเผลอหลับไปนอกจากนี้เธอยังกล่าวขอบคุณมิเชลโอบามานะครับที่ได้ลงภาพคุณปู่ของเธอในหนังสือแล้วก็ภาพยนตร์เรื่อง Becoming ด้วยครับ
ค่ะ ปิดท้ายเบรกนี้นะคะเราไปติดตามสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ทั่วโลกนะคะตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกเนี่ย 5,217,328 รายนะคะเสียชีวิตสะสม 335,054 รายรักษาหายแล้ว 2,096,650 รายค่ะส่วนประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดอันดับหนึ่งยังเป็นสหรัฐนะคะมีผู้ติดเชื้อสะสม 1,621,333 รายเสียชีวิต 96,363 รายอันดับ2คือรัสเซียค่ะมีผู้ติดเชื้อสะสม 326,448 รายเสียชีวิต 3,249 รายอันดับ3บราซิลนะคะติดเชื้อสะสม 310,921 รายเสียชีวิต 20,000 กับอีก 82 รายค่ะ